วันนี้เรามาอ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งนะครับ ทางผ่าน เราจะไป ปีนเขา อันนี้วิวอ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็ง ห้วยไม้นะเต็ง อากาศเย็นสบาย ตอนนี้ 10 โมง 10 โมง เราไปสัมผัสน้ำที่เขื่อน น้ำจะเย็นไหม เดี๋ยวเดินรอบนี้ก็กลับแล้ว อันนี้คือทางผ่านก็เลยแวะนะ โอ้ย น้ำไม่เย็นนะ น้ำอุ่นๆด้วย
อากาศมันเย็นกว่าไง อากาศดี
อ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งนะครับ
ต้องเก็บคลิปไว้เยอะ
วิวบรรยากาศ
แล้วค่อยไปดูว่าคลิปไหนสวย
ทางผ่านเดี๋ยวเราจะไปปีนเขาที่ราชบุรีนะครับ เขาทะลุที่ราชบุรี
ไกลเหมือนกันเนาะ ตั้งนานแล้วยังไม่ถึงเลย
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเขาทะลุมิตินะครับ จอดรถที่ตรงนี้นะฮะ ที่ตรงป้ายตรงนี้ ไป ลุยกัน จากที่จอดรถนะ เดินมาประมาณ50 เมตร นี่เห็นป้ายทางขึ้นแล้วนะ ไป ลุย นี่ครับทางปูนครับทุกคน ทางขึ้นเขาทะลุเป็นทางปูนครับ ทางปูนประมาณ2 เมตร <laughs> หนึ่ง
เขาเห็นให้เห็นว่าจุดเนี้ยคือทางขึ้น
<coughs> มี3ขึ้น มี3ขั้นครับ ทางปูน
ทำจุดให้รู้ว่าเนี่ยทางขึ้น คือถ้าขึ้นไปแล้ว
นี่ไง เป็นก้อนหินยาวเลย ไปลุยตรงนี้แหละ เขาบอกว่าประมาณเกือบประมาณกิโลนึงอะเนาะ ไปเร็วๆ เที่ยงแล้ว ตอนนี้ขึ้น 11 โมงกว่าๆ
เดินไปเลย
11 โมงครึ่งเหรอ
11:46
11 โมง 40 แล้วไป
ขอเวลาไว้ 11 โมง
เหมือนมีขนก้อนหินมาวางนะ หรือมันไหลลงมาเอง น่าจะขนขึ้นมานะ แล้วก็มีเชือกให้ไต่ขึ้นนะ โอ้
ให้ฉันช่วยถ่าย ไม่เห็นเธอ
ไม่ต้องเดินตั้งใจเดินขึ้นมาเถอะ เร็ว
สรุปเราก็ จุดเริ่มต้นของความเหนื่อย
ทางชันประมาณ45องศานะทุกคน
เฮ้ยชันกว่าที่นู่นอีกนะเนี่ย เหลือแต่หมวกอ่ะ เธอก็อัดไปด้วยดิปัญญา จังหวะเราพูดคุยกัน เขาหัวหมวกไม่ชันแต่ว่าที่นี่ชันกว่านะ เว้ย นับว่าเดินไม่ยากนะ รองเท้านี้ เท้าสตรีทค่ะ ขาลงจะยาก
ไหวป่ะน้อง ฮะ
ไปเรื่อยๆค่ะ
โอ้โหถึงแล้วดิ
ถึงแล้วอ่ะเธอ สบายใจนะถึงแล้ว เพราะถ้าชันอย่างนี้สักชั่วโมงนึงตาย ตายแน่
ว่าน่าจะถอดเสื้อแขนยาวขึ้นมานะ ร้อน
ข้างบนอาจจะหนาวก็ได้นะ ถ้ามือหลุดนี่คือหงายหลังเลยนะเนี่ย ขาลงลำบากเลยเธอ ขาขึ้นเหนื่อยแต่ขาลงลำบาก
ไป มีคนอยู่
มีคนถือธงใหญ่ๆน่าจะแพ้ ลื่น ทางนู้นง่ายกว่าใช่ไหม
มาทางนู้นแล้วก็มา นี่ สู้ๆ มาทางซ้ายดิทางขวาดิ จับดีๆ ขึ้นดิ ไปนั่งตรงนั้น
หายใจอยู่ ฝุ่นเยอะจัง
มา
ถึงแล้ว
ไปทางไหนดี
ทางนี้แหละ
ว้าว ดูด้านหลังเขา เดินง่ายครับเดินง่าย
ขาลงยากนะ
น้อง
โอ้ย ตรงนี้ก็จริงๆก็คนปีนก็ปีนได้อยู่
มันไม่มีที่ไปแล้ว
เธอลงยาก สไลด์ลงแน่ เธอต้องช่วยฉันนะ
สไลด์ลงก็ได้แต่อย่ากลิ้งลง
เห็นทางแล้วน่ากลัวแล้วเนี่ย
มา โอ้ย
สูง มองแค่พื้น
ถึงแล้วครับ
Next station เราก็คือตลาด อมยิ้ม
นี่เราไหว้พระก่อน
เธอ เห็นทางนั้นก็คือเนี่ยมันทะลุมันไม่ทะลุมาตรงนี้ ตรงนี้ก็คือทะลุแค่นี้
ไปขึ้นไปข้างบนนู่นน่ะ
หายให้เขา ขึ้นไปข้างบนไหนเนี่ยเหรอ
นี่ไง
มีทางปีน
มีดิดูในคลิปไม่ใช่เหรอ โอ้เป็นมิตินี้แล้วก็มิติตรงนี้ ทะลุสองที่นะ
ระวังทุกคนมาระวังด้วยนะ อันตราย ลงหัวฟาด
ไม่รู้ว่าบันไดไม้ขึ้นไหม เราพักกินน้ำก่อน ตอนนี้จากหนาวครับ ร้อนแล้วนะ
เอาอย่างก่อน
ทำอะไรกัน
เอาสติ
ก็ให้มันไว้ เดี๋ยวเราจะ ขึ้นบันไดตรงนี้นะ ไม่รู้ข้างบนเป็นอะไร ไปครับ ดูความมั่นคงของบันไดก่อนนะ ขั้นนี้หักแล้วเนี่ย เธอจะขึ้นไหวไหมวะ
ไหว หรือถ้าขึ้นไปเรื่อยๆ เธอขึ้นไปแล้วเธอถ่ายคลิปให้ฉัน
ฉันกลัวเธอตกมากเลย โอ้ โหข้างบนมีอีกที่มิติหนึ่งครับ ลมเย็น เธอขึ้นไหวเหรอเดี๋ยว
ก้าวทีละ step
จะลงข้างล่างก่อนไหมเดี๋ยวคอย ดันตูดเธอ เธออย่ามั่นใจไอ้คานเล็กๆมันมากนะ
ถ้าไม่ไหวฉันจะหยุด อันเนี้ยเหรอ
อืมจับตัวอื่นด้วยไงแต่อย่าจับตรงนั้นทีเดียวอ่ะ คือจับจับพวกนี้ด้วย
มันจะเหยียบ แบบขอบมัน เราค่อยๆก้าวเราไม่รีบเธอไม่ต้องจับฉันเดี๋ยว
อ่าโอเค
ถ้าจับแล้วเดี๋ยวอ๋อไอ้ก้าวนี้ใช่ไหมล่ะมันใหญ่ ก้าวเนี้ยมันใหญ่สุด
มา
มันไม่หักหรอก
เออ
ขาลงนี่สิ ขาขึ้นไม่เท่าไหร่
มือมา
เดี๋ยวจับก่อน
ลมเย็นมากเลย หนาว
ข้างสูง
ข้าง โอเคปลอดภัย
ช่องกันไปก็ ถ้าไม่มีต้นไม้จะสวยนะ ให้เห็นในช่องนะ
เห็นหมดแล้วแหละ
เย็นน่ะ ผูกเปนอนหลับเลยเนี่ย สั้นๆของฉัน
ไป
ไปอีกฝั่งหนึ่งกัน ถ้ายืนกันเดี๋ยวยังไม่ได้ภาพเธอเลย อันนี้มันเห็นมุมแคบนะ เดี๋ยวนะ ขอภาพมือถือด้วย
เราพิชิตเขาทะลุมิติแล้วเย้ ทางขึ้นมาชันเหมือนกันแต่ว่าระยะทางมันสั้น
แต่ว่าระยะทางนิดเดียวไม่ยาก ถ้าเกิดยาวกว่านี้ก็มีเหนื่อยว่ะ
ถ้าเกิดไกลไกลกว่านี้เหนื่อย
เพราะว่า
ไปเดี๋ยวเราจะลงกันละ เขาทะลุมิติครับ
คุณทำได้ เก่ง เยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆ
เราทำได้คุณก็ต้องทำได้ ไปเราจะลงกันแล้วครับ
ปลอดภัย เข่าลั่นนิดหน่อย เข่าลั่นปึ๊ดลั่นปึ๊ดลั่นปึ๊ด กับขี้ฝุ่นติดมือ
ไปลง
ตอนนี้ฉันกลัวกว่า เรามีรูปคู่กันยังอ่ะ ตั้งกล้องรูปคู่สักรูป ลมมันมาทางไหน เราต้องให้ธงมันปลิวตามลม ตรงไหนดี นี่ไง ได้ไหม สวยเปล่าเธอ สวยเปล่า
ก็ได้อยู่ ไม่โบกด้วยดิ
อ๋อ เธอถ่ายเป็นคลิปอยู่เหรอ ขอภาพเดี่ยวด้วยนะไม่ภาพเดี่ยว ข้างบนลมแรงนะ
อ่ะมองกล้อง โบกลงไปขึ้นสูงๆ อ่ะทีนี้ภาพนิ่งนะ one two ลงแล้วนะครับลงแล้วนะครับ
เราค่อยๆลง ไม่ต้องรีบนะ มองทางไปด้วย ค่อนข้างลื่น เท้าคนมา เลย หลายส้นละส้นน้ำเลย อ้าวตรงนี้มุมสวยเธอรอก่อน
พอเดี๋ยวไปยืนไหม
ถ่ายอะไร ยืนได้แน่นะ
เธอจะยืนได้ปะล่ะ ถ้ายืนไม่ได้ก็นั่งก็ได้มั้ง
ยืนได้แหละ ตั้งหลักดีๆก่อน
หนึ่ง หนึ่งสอง
ยืนแล้วกลัวหงายหลังมาก
one two
ไม่เห็นแบบว่าเป็นช่อง
เดี๋ยว
ไม่เห็นเหรอ
เห็นเดี๋ยวหนึ่งสอง
ยืนด้วยนะ
one two three four วิดีโอหน่อยก็ได้
เราทำได้ We can do it.
หันหน้ามา
We can do.
เย้
Yeah. Yeah.
พอ
สวัสดีครับก่อน
one two
ลืมสวัสดีครับเลย สวัสดีครับ สมกึกสมกักหน่อยนึงไป
ทำไมสวัสดีครับนี่คลิปมาจากไหนวะ
เพลงไอ้นี่ไงเพลง
เขากำลังลงจากหน้าผาอันสูงชัน วันนี้เขาจะ เอาตัวรอดจาก กิจกรรมนี้หรือเปล่า
จากการปีนหน้าผาจากกิจกรรม
ถึงแล้วทุกคน
แล้วตากล้องยืนยังไงครับ เหมือนกำลัง
เอาขึ้นมาสู้ๆ โอ้อ่อนว่ะ
ต้องเอาขาขึ้นหน่อยนะให้มันจะเหมือน
ตอนนี้เขากำลังปีนหน้าผาขึ้นมาครับ จะไหวไหมครับ ตอนนี้แบตก็จะหมดแล้วนะครับ
ไม่ได้เอามาเหรอ
ขึ้นไม่ได้เอามาอยู่ ครับลงครับ เราลื่นมันไปเลยครับจับ อย่างนี้ได้เลยเด้อ
ไม่ถ้าจับมือเปล่า
นางได้ถุงมือนะครับลูดลงมาเลยครับ เว้ย ดีนะไม่พอนี้
ดีนะมีหัวหน้าทีม ประมาท เธออะไรแกว่งเชือก จุดนี้ถอยไม่ได้แล้วค่ะต้องเดินเอา My precious
แหวนฉันอยู่ไหน
แหวนข้าอยู่ไหน ของรักของข้าอยู่ไหน
มีคนมาด้วย เอามาหลบเขาตรงนี้มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลน
นี่มายืนตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวให้เขาขึ้นก่อนนะ
นี่เขายืนแล้วเราลงไปนู่นมา ลงมา ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไปไม่ได้เลยเดี๋ยวกิ้ง <laughs> โหตูดเปื้อนแล้วน่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็น น้องเขารอให้อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวให้ผมขึ้นก่อนนะพี่เข้าไปก่อน
น้องพอให้น้องเขาขึ้นก่อน
เดี๋ยวติดเชือกรองเท้าพอดี โอ้ยมือชา
น้องขึ้นแบบชิวๆกันไป เราลุยต่อ โอ้ย ปล่อยเชือกไม่ได้นะ มา หันหลังถอยมาเลยได้ปะ เอาอยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่ง ทางนี้เอาข้ามหัวมา
Time is barely on our side. I don't wanna waste what's
ดูครับนางตูดเปื้อนไปแล้วครับเอา
Love is all we'll ever trust.
เธอต้องไปให้พ้นแนวเชือกก่อน
What's left.
อ่ะเดี๋ยวฉันจับเชือกให้แน่นๆ
Through the wastelands, through the highways,
ถึงแล้วเนี่ยหมดแล้ว
Rays.
ไม่ยากแล้ว
Wastelands through the highways.
มาวิ่งลงมา
เรื่องบ้าน ใหม่ใกล้
Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest.
เดิน